โอเคครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับนนท์นะครับ Modern Car Audio นะครับสำหรับวันนี้นะครับนนท์ก็อยู่กับตัวจอ สอง ดินนะฮะเป็นของยี่ห้อ Pioneer นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นนะครับ ดี เอ็ม เอช Z ห้าสามห้าศูนย์ บี ที นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นจอสัมผัสนะฮะการใช้งานนะครับ ก็รองรับการใช้งานนะฮะ Apple CarPlay Android Auto รวมไปถึงตัว WebLink ได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวจอเองนะฮะก็เป็นจอแสดงผล หกจุดเก้าห้า นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์แล้วก็การใช้งานของตัวจอนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็รับชมภายในคลิปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูในส่วนของตัวหน้าจอของ Pioneer รุ่นนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอขนาด หกจุดเก้าห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นจอระบบสัมผัสนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มาดูในส่วนของตัวด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังว่า มีอะไรบ้างนะครับ ในการใช้งานของตัวเครื่องเล่นรุ่นนี้นะครับ เริ่มจากฝั่งนี้ไปก่อนนะฮะ ตัวนี้จะมีพอร์ต ยู เอส บี นะครับ เอาไว้เสียบสาย ยู เอส บี ที่แถมมากับตัวอุปกรณ์นะครับ ส่วนตัวมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่อง เอ ยู เอ็กซ์ in นะครับ ตัวนี้ นะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นช่องเสียบไมค์นะครับ แล้วก็ ด้านถัดมานะฮะ ช่องถัดมาก็จะเป็นตัว ดับเบิลยู ขีด อาร์ นะฮะ ก็คือตัวสาย control พวงมาลัยรถนะครับ ตัวนี้ ส่วนต่อมาก็จะเป็นปลั๊กไฟปลั๊กลำโพงนะครับของตัวเครื่องเล่นนะครับ อ่ะส่วนมาส่วนต่อมานะครับของฝั่งสัญญาณ อาร์ ซี เอ บ้างนะครับ ก็คือจะมีทั้งหมดนะครับ สาม Pre out Front out Rear out แล้วก็ Sub out นะครับ นะแล้วก็ตัวนี้ก็ยังมี ช่องสัญญาณภาพนะครับ ก็คือ Video In นะครับ ตัวนี้แล้วก็ Video Out นะครับ รวมไปถึงตัว Audio In นะครับ ตัวนี้นะครับ ช่องต่อมาก็จะเป็นตัวเสาวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็การใช้งานหรือว่าการเชื่อมต่อของช่องสัญญาณต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ของตัว Pioneer นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการเปิดเครื่องตัวเครื่องเล่น Pioneer แล้วนะฮะ ก็จะมีโลโก้ Pioneer นะครับ ตัวนี้ การใช้งานหลักนะครับ พอเปิดเครื่องมาก็ให้เราเลือกการตั้งค่าภาษาก่อนนะครับ ผม ผมขอเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ กดต่อไปนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ให้เราเลือกโหมด การตั้งค่าลำโพงนะครับ ตัวนี้แล้วก็มาตรฐานนะครับ ตกลงไปนะฮะ แล้วก็ตกลงนะครับ โอเค หน้าไอคอนหลัก หน้าโฮมหลักก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ของตัว Pioneer นะครับ โอเคครับ ก็ในส่วนต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ โดยนำมือถือโทรศัพท์นะฮะ มาเชื่อมต่อบลูทูธกับตัวเครื่องเล่น Pioneer รุ่นนี้นะฮะ หลังจากเชื่อมต่อบลูทูธแล้วจะทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามารับชมนะครับ ก็นำมือถือนะฮะหนึ่งเครื่องเข้าไปที่บลูทูธนะครับ การตั้งค่าโทรศัพท์นะครับ เปิดบลูทูธนะครับ ส่วนตัว Pioneer เองก็ไปที่ฟังก์ชันบลูทูธนะครับ โอเค ก็รอสักพักเพื่อที่จะทำการค้นหานะครับ โอเค ตอนนี้ก็ทำการค้นหาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ชื่อบลูทูธก็เป็นชื่อรุ่นของ Pioneer รุ่นนี้เลยนะครับ ก็ทำการจับคู่นะครับ โอเค ก็ทำการตอบตกลงไปนะครับ ทั้งมือถือแล้วก็ตัวเครื่องเล่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธกับ โทรศัพท์นะฮะ ตัวนี้จะเป็นโทรศัพท์ Android นะฮะ Realme หก Pro เชื่อมต่อกับ Pioneer รุ่นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การใช้งานบลูทูธนะฮะ ก็ได้ทั้งการโทรศัพท์แล้วก็รับสายนะครับ แล้วก็ดึงรายชื่อจากมือถือของเราเข้ามาที่ตัวเครื่อง เล่น Pioneer ได้ด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นการใช้งานนะฮะ ตัว Android Auto นะครับ ตัวนี้ Pioneer รุ่นนี้นะฮะ ก็การใช้งาน Android Auto นะครับ เป็นผ่านสายนะครับ ตัวนี้จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่แถมมากับตัวเครื่องเล่น Pioneer นะฮะ ซึ่งพอร์ต ยู เอส บี อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องเล่น ก็ให้นำสายชาร์จ ของ Android เครื่องนั้นนะฮะ มาทำการเสียบเข้ากับมือถือของเรานะครับ โอเค เนี่ยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปกับตัวเครื่องเล่น แล้วก็ตัวมือถือนะครับ Android โอเค ในตัว Android นะครับ ตัวนี้ Realme หก Pro ก็ แจ้งเตือนให้เลือกโอนย้ายไฟล์ Android Auto นะครับ เราก็เลือกไปนะครับ ตอนนี้ก็ทำการกดถัดไปนะครับ ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ทำการเชื่อมต่อ Android Auto เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ สำหรับ Android Auto นะครับ ก็เครื่องเล่น Pioneer รุ่นนี้เป็นแบบผ่านสายนะครับ รวมไปถึงตัว Apple CarPlay นะที่ใช้งานกับ iPhone นะครับ โอเค เนี่ยนะครับ Android Auto นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวมาลองเชื่อมต่อกับตัว Apple CarPlay ลองดูนะครับ โอเคครับ ต่อมาก็เป็นระบบ iOS นะครับ โทรศัพท์มือถือ iPhone นะครับ เพื่อที่จะดึง Apple CarPlay ออกมานะครับ ก็ให้แนะนำใช้สายแท้ของตัว iPhone นะครับ เพื่อที่จะเสียบ เข้ากับมือถือดึง Apple CarPlay ออกมานะครับ ก็ทำการเสียบเข้ากับมือถือได้เลยนะฮะ อีกพอร์ตนึงก็เสียบเข้ากับตัวสาย ยู เอส บี ของตัวเครื่องเล่นนะครับ เราทำการจับคู่นะฮะ ตอนนี้ก็ทำการจับคู่ Apple CarPlay เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเค Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ เป็นการ ใช้งานผ่านสายนะครับ ชาร์จโทรศัพท์เข้ากับพอร์ต ยู เอส บี ของตัวเครื่องเล่น Pioneer นะครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็เป็นการใช้งาน WebLink นะครับสำหรับตัว WebLink เองนะฮะ ในมือถือของเราต้องทำการโหลดแอป WebLink เข้ามาก่อนนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะ WebLink นะครับ ก็ให้ทำการโหลดติดตั้งเข้ามาในตัวโทรศัพท์ทั้ง Android แล้วก็ iOS ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเชื่อมต่อผ่านสาย ยู เอส บี ของตัวเครื่องเล่น Pioneer นะครับ ผ่านสายชาร์จแท้นะครับของ iOS แล้วก็ Android นะครับ ก็ทำการเสียบเลยนะครับ พอเราทำการเสียบสายนะครับ ตัวระบบของตัวเครื่องเล่นกับมือถือเราก็จะทำการจับคู่นะฮะ ตัวนี้ก็จะทำได้สอง การใช้งานนะครับ ก็ได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ WebLink นะครับ ส่วน iOS หรือว่า iPhone นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ WebLink นะครับ ก็การใช้งาน WebLink ให้เราทำการ กด Home ของตัวเครื่องเล่นออกนะครับ ตรงมุมล่างซ้ายนะครับ ตรงนี้ให้เราแตะนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราเลือก Android Auto แล้วก็ WebLink ถ้าเป็น iOS นะฮะก็จะเป็น Apple CarPlay แล้วก็ WebLink นะครับ ก็ทำงานเหมือนกันนะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่ WebLink นะครับ อ่า โอเค ทีนี้พอเราเลือก WebLink ตัวโทรศัพท์เราก็จะทำการแจ้งเตือนให้เราจับคู่ใหม่อีกครั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็น WebLink แล้วนะครับ ก็ตอบตกลงกับมือถือนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ โอเค ตอนนี้ก็ทำการเชื่อมต่อ WebLink ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่หน้าจอ Pioneer นะครับ เข้าไป ส่วนมือถือเราก็ไม่ต้องทำอะไรละ ล็อกหน้าจอไปได้เลยนะฮะ ส่วนตัว WebLink เองนะฮะก็สามารถดู YouTube ได้นะครับ แล้วก็การ search หาแผนที่นะครับ จุดที่เราจะไปได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ปัดหน้าจอได้สองหน้าจอนะครับ ตัวนี้ อย่างนี้นะครับ ส่วนตัววิดีโอก็สามารถดูวิดีโอที่เราเซฟไว้ในตัวมือถือเราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งาน YouTube นะครับ แตะเข้าไปครับ รอสักพัก ก็ YouTube ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ลองดูสักคลิปดูนะครับ โอเคครับสำหรับเครื่องเล่น Pioneer ตัวนี้นะครับ ก็มี Apple CarPlay แบบผ่านสาย แล้วก็ Android Auto แบบผ่านสายนะครับ เครื่องเล่น Pioneer รุ่น ดี เอ็ม เอช แซด ห้าสามห้าศูนย์ บี ที นะครับ ตัวนี้ยังสามารถเปลี่ยนจอ Pioneer ตัวนี้นะครับ กลายเป็นจอ Android ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้โดยการผ่านตัวกล่อง Car Android Box นะครับของ MICHIGA นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น xPlay5 นะครับ ตัวนี้สเปคอยู่ที่ RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ซี พี ยู ของตัวกล่อง xPlay ห้า นะฮะ Snapdragon นะครับ ตัวนี้ แปด core นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งาน Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายได้ด้วยนะครับ หลังจากเชื่อมต่อกล่องตัวนี้เข้ากับตัวเครื่องเล่น Pioneer รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ยังสามารถรองรับการใช้งาน สี่จี แล้วก็ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวกล่องนะครับว่าใช้งานยังไงทำหน้าที่อะไรได้บ้างกับตัวเครื่องเล่น Pioneer นะครับ โอเคครับ ตัวกล่อง xPlay ห้า นะครับ Android Box นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องสีดำเล็กกระทัดรัดอย่างนี้นะครับ ส สกรีนโลโก้ MICHIGA มาด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู แท้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ในตัวกล่องเองก็สามารถทำหน้าที่ก็คือมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับ แล้วก็สามารถใส่ เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นช่องสำหรับสาย ยู เอส บี เพื่อเชื่อมต่อกับเครื่องเล่น Pioneer นะครับ แล้วก็มีสถานะไฟบอกนะครับว่าติดหรือไม่ติดนะครับ แล้วก็มีใส่ซิมเน็ตได้ด้วยนะครับ รองรับ สี่จี นะครับ ตัวนี้ ตัวกล่อง แล้วก็ในอุปกรณ์ตัวกล่องเองก็ยังมีชุด สอง อุปกรณ์ตัวนี้มานะฮะ ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี ใช้กับกล่องนะครับ แล้วก็ตัว หัวแปลงนะครับ ยู เอส บี นะครับ โอเค เรามาดูการใช้งานนะครับ ตัวการใช้งานนะครับก็ต้องเป็นเครื่องเล่นที่ มี Apple CarPlay แบบผ่านสายนะครับ ตัวนี้ถึงจะใช้งานได้กับตัวกล่อง Android Box MICHIGA xPlay ห้า นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็นำสาย ยู เอส บี นะครับ ที่แถมมากับตัวกล่อง Android Box xPlay ห้า นะครับ เสียบเข้ากับตัวพอร์ต ยู เอส บี ของตัว Pioneer นะครับ ปลายด้านหนึ่งก็มาเสียบเข้ากับตัวกล่องนะครับ ตัวนี้ ก็สถานะของไฟนะก็จะกระพริบสีแดงอย่างนี้นะครับ ก็รอสักพักครับไม่นานครับ ก็จะทำการจับคู่กับตัวเครื่องเล่น Pioneer รุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองสังเกต มุมซ้ายด้านล่างนะฮะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น High Box นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นกับตัวกล่องก็จะจับคู่กันอย่างนี้นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ครั้งแรกของการจับคู่นะครับ ตัวนี้ ตัวกล่องเองนะครับ กับตัวเครื่องเล่นนะมันจะมีการ calibrate หน้าจอนะครับให้เท่ากัน โดยตัวกล่องมันจะรีเซ็ตไปก่อนครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะกลับเข้ามาหน้าแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือมันทำการ calibrate หน้าจอไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้ใช้งาน ตัว Android Box xPlay ห้า ของ MICHIGA ได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ Pioneer รุ่น ดี เอ็ม เอช แซด ห้าสามห้าศูนย์ บี ที นะครับ จากตัวเครื่องเล่น Pioneer นะครับ ตอนนี้กลายเป็นเครื่องเล่น Android เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับตัวกล่อง xPlay ห้า นะครับ ตัวนี้ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ก็มาดูนะครับ ก็จะทำการเป็นจอ Android โดยสมบูรณ์แบบนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็การปัดหน้าจอนะครับ ตัวนี้ สามารถการใช้งานนะครับ ก็จะ ยังใช้งานแผนที่แมปเป็นของ Google ได้เลยนะครับ แล้วก็ Gmail Google นะครับ แล้วก็ใช้งาน Netflix ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ปัดมาอีกหนึ่งหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Play Store YouTube นะครับสำหรับ Play Store นะฮะให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ล็อกอิน Gmail แล้วก็โหลดแอปอื่นๆเพิ่มเติมได้ตามความต้องการนะครับ ตัวนี้ นะครับ โอเคในการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้สัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับ ก็ทำการ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้จากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ผมยกตัวอย่างนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ทำการจับคู่ Wi-Fi นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราทำการจับคู่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะ ตัวนี้ Wi-Fi ก็จะขึ้นมา แล้วนะครับ ตัวนี้ สำหรับตัวนี้ก็มีเน็ตใช้งานได้แล้วนะครับ อ่ะก็มาสาธิตการใช้งานเลยนะครับ ก็ยกตัวอย่างเป็น YouTube กันก่อนเลยแล้วกัน เอก็เข้ามา YouTube อย่างนี้นะครับ โอเคครับ ในการแบ่งหน้าจอนะครับของตัวกล่อง AndroidBOX MICHIGA xPlay ห้า นะครับกับ Pioneer รุ่นนี้นะฮะก็สามารถทำการแบ่งหน้าจอ สอง จอได้นะครับ โดยการดู YouTube แล้วก็ใช้งานแผนที่ไปด้วยนะครับ ในลักษณะนะครับตัวนี้ถ้าเราจะให้แผนที่อยู่ฝั่งขวามือของเรา ให้ YouTube อยู่ฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ ก็ให้เลือกกดไอคอนนั้น นะครับ สมมุติจะให้แผนที่อยู่ขวามือ เราก็กดแผนที่ขึ้นมาเป็นแอปแรกนะครับเปิดแอปไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดตัววงกลมตรงนี้นะครับ แตะค้างไว้นะครับพอเราแตะค้างไว้มันจะขึ้นมาครึ่งจอ แล้วก็ทำการปล่อยมือได้เลยนะครับ เปิดแอปไว้อย่างนี้นะครับ แตะนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ พอขึ้นสองจออีกครึ่งหนึ่งมาอย่างนี้ให้เรากดตัว ให้เราปล่อยมือจากตัววงกลมนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็เลือกแอปที่เราจะใช้งานนะครับ เป็น YouTube แล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ทำการใช้งานสองหน้าจอได้แล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าเราจะให้ ยกเลิกการแบ่งสองหน้าจอนะครับ ก็ตรงกลางนี้นะฮะจะมีจุดตรงกลางตรงนี้ ให้เราเลือก กดนะฮะแตะค้างไว้นะครับ ถ้าจะเอาแผนที่เป็นจอเดียวก็กดค้างไว้ แล้วก็ลากตัวจุดนี้นะครับ เพื่อที่จะเปิดแผนที่เป็นอันเดียวนะครับ อย่างนี้ มาเต็มหน้าจออย่างนี้นะครับ ก็กลายเป็นจอเดียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคครับก็การรีวิวของตัวจอสองดิน Pioneer รุ่นนี้นะครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจในตัว Pioneer รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามไปที่นนท์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามสำหรับตัว Pioneer รุ่น ดี เอ็ม เอช แซด ห้าสามห้าศูนย์ บี ที รุ่นนี้ฮะก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ